ทูปั่นงานให้เป็นภาพ วันนี้เราจะมาทำ gray card พกพา แบบเวอร์ชั่น 2 กันครับ เราจะใช้กระดาษสีน้ำตัวนี้ครับ white balance แบบที่ชอบ ขั้นตอนแรก เดี๋ยวเราจะวัดกระดาษการ์ดขนาดมาตรฐานก่อนครับ ทั้ง 4 แผ่นนะ กรีดลงไป ตรงนี้เลย จะตัดกระดาษการ์ด ออกเป็น 4 แผ่น ได้แล้ว กระดาษการ์ดทั้ง 4 จากนั้นเรามาทำ mark สัก 7 มิลลิเมตรนะ ทำไมเนี่ยเหรอ จากนั้นจะทำการติดสกอตเทป ติดสกอตเทปลงไป ตรงจุดนี้เลย แทมได้แล้วครับ white balance name card แบบพกพา ติดตามรับชมทูปั่นงานให้เป็นภาพได้ทุกวัน สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ white balance พับได้ พกพาขนาด name card นะ